วันนี้ทำโครงผักเพิ่มค่ะ นี่เพิ่งจะยังไม่มุงหลังคานะคะทุกคน นี่ ให้ช่างมาทำ ไม่พอขาย หน้านี้สลัดขายดีมากเลย เนี่ย อาชีพเสริมรายได้เพิ่มขึ้นได้นะทุกคน นี่ใครอยากทำเหมือนเรา นี่กำลังทำค่ะ ยังไม่เสร็จ ทำโครงหลังคาเพิ่มเป็นอีกสอง อันนั้นมีอยู่แล้วสอง ตัวแรกนะจะเป็นลงดิน แล้วก็มีไฮโดรเพิ่มขึ้นมา นี่จ้า เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะว่าเราเสร็จแล้วจะเป็นหน้าตายังไง ต้องมุงหลังคาก่อนทุกคน ฝนจะได้ไม่โดนผัก ผักจะได้ไม่ช้ำเนาะ นี่จ้ะ วันนี้ก็ฝนตกเช่นกัน บ้านใครมีฝนตกมาก ฝนตกทั่วประเทศแล้วนะ นี่ทุเรียนค่ะ อันนี้ต้นทุเรียนที่เอาปลูกไว้ในนี่ เห็นไหม เขากำลังติดค่ะทุกคน นี่กำลังมียอดแล้ว แล้วก็ขุนเขาไว้ในเข่งนี้ก่อน นี่ค่ะ ขุนเขาไว้ในเข่งก่อน ให้เขาโตแล้วค่อยเอาไปลงไหนก็ได้นะ อันนี้คือละไม ต้นละไมเป็นยังไงไม่รู้ เอามาปลูก เพราะชื่อเขาน่าปลูก ละมุนละไม เนี่ยกำลังจะแทงยอดอ่อนออกมานี่ ยอดอ่อน ก็ปลูกง่ายอยู่นะทุเรียน ใครว่าปลูกยาก ก็ว่าเขาง่ายดี อันนี้พีนัทบัตเตอร์ พีนัทบัตเตอร์ พี่ต้อมจ้ะ กำลังใบใหญ่งามจ้ะ นี่ก็ทุเรียน มีผัก อันนี้เมื่อวานเก็บไปแล้วนี่ ผักเมื่อวานเก็บไปแล้ว อันนี้วันนี้ อันนี้เก็บเมื่อวาน แถวนี้เก็บวันนี้ แถวนี้ก็เก็บพรุ่งนี้ค่ะทุกคน นี่ เก็บ ฝนตก ไปละ ฝนตก ฝนตก โอ้ เดี๋ยวพามาชมนี่ก่อน พามาชม อันนี้ขึ้นฉ่ายจะเอาไปลง พามาชมในดิน นี่ อันนี้ปลูกในดินค่ะ อันนี้ปลูกในดิน เช้านี้ปลูกในดินค่ะ อันนี้ก็สมุนไพร เราว่าจะทำคลิปไอ้นั่นเดี๋ยวทำอีกคลิปดีกว่า ปักไอ้เนี่ย ปักยอดเสียบลงดิน มีรากขึ้นเฉยเลย สมุนไพรอ่ะ เป็นความรู้ใหม่ทดสอบลองดูนี่ค่ะ เด็ดตรงที่เขาแก่ๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณนี้ เด็ดจิ้มลงดินนี่ มีรากแล้วนะ เดี๋ยวจะถอนขึ้นให้ดู มีปมรากขึ้นมาแล้ว นี่เอาลงเมื่อเช้านี่ ถอดดูแล้วก็เอาลงไหนนะ เดี๋ยวนะ ต้องดูใกล้ๆนะ เอ้ย เดี๋ยวให้มันออกยาวกว่านี้ก่อน เดี๋ยวจะไม่เห็น แต่เรารู้ว่ามันมีปมอยู่ มีปมเป็นรากเขาอยู่ เดี๋ยวให้มันโตกว่านี้ก่อน จะได้ทำอีกคลิปเนาะ มันงอกได้จริง มันงอกได้จริงทุกคน เดี๋ยวจะพาชมใหม่ อันนี้มันปมรากเพิ่งจะเล็กนิดเดียวอะ่ะ เดี๋ยวกลัวทุกคนมองไม่เห็น เดี๋ยวจะทำอีกคลิปดีกว่า จะได้ไม่เหมือนไอ้นั่นอะ จะได้โตเร็วๆ ไม่ต้องรองอก อันนี้ไปแล้วทุกคน สวัสดีค่ะ